เอาละครับกลับมาในเกมที่ สอง ของกลุ่ม B ครับ ซึ่ง
โอ้โห
เกมแรกนี่ดูเดือดเผ็ดมันเป็นทางด้านของน้องโซวี่ศูนย์หนึ่งหรือน้องแนนเนี่ยเก็บแชมป์ไป
สุด ครับ โอ้โห คือหมดจด
แล้วตอนนี้มี สามสิบห้า คะแนน
หมดจดจริงๆ เพราะว่าเป็นทั้งเจ้าของตำแหน่ง
โอ้โห
Most Killer Leader แล้วก็เป็นตำแหน่งของแชมป์เกมแรกด้วย
ใช่ เออที่หนึ่งที่สองครับ ตอนนี้เป็นโซวี่ศูนย์หนึ่งที่หนึ่งนะครับ ที่สองเป็นน้องมิโนวายี่สิบสาม
อ่า
คะแนนน้องพลอยครับ ส่วนที่สามเป็นน้องพัชชา ยี่สิบสอง คะแนน
และอันดับสี่เมื่อกี้เป็นโบเรนที่
อ่า
no kill but have score นะฮะ
อ่า อ่ะ มาครับ
เปลี่ยนทางบ้างครับ มาทางด้าน military base ตัดซ้ายขึ้นจอโพเลย คือยังไม่มีเส้นบินแบบนี้เลยนะ วันนี้เป็นครั้งแรก
วันนี้น่าจะเห็นโพชินกิเยอะ แล้วก็ทางด้านของจอร์จน่าจะพอใช้ได้ครับลายเครื่องบินแบบนี้
อืม แล้ว แล้วเกิดมันลง military military ทำไงคุณ
โอ้ยมันลงอยู่แล้ว มันมีคนลงแหละ แต่ว่า
<laughs> ไม่หมายถึงวง ถ้าวงมันบีบอันไงโอ้โห
นี่ไง โอ้โห
ซื้อหวยก็รวยไปแล้ววันนี้ผมบอกเลย
เออ
โอ้พูดอะไรเป็นอย่างนั้นเลย
แต่ว่ากินน้ำไปเยอะเหมือนกันครับวงต่อไปครับ
ก็มี military เลยอ่ะ อย่างเดียวเลยอ่ะ เกาะสวรรค์เนี่ย เดี๋ยวเรารอดูว่ามันเป็นยังไง
แต่ผมยังเอาใจช่วยน้องเขาอยู่
ช่วยขายแคตตี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือไม่มีส่วนตัวเลย
ไม่มีส่วนตัว
ล้วนๆ
<laughs>
<laughs> เอาแล้วโบเรนครับ อันดับสี่ในเกมที่แล้วครับ น่าจับตามองทีเดียว เพราะว่าถึงเขาจะไม่ฆ่าใครเลย แต่เรื่อง skill อันการเอาตัวรอดอะไรเงี้ย ถือว่าสุดยอดนะ
ครับ
นี่ครับ ขวัญใจคุณ
เออ
จับบ่อยนะ ดูดู observe ว่าจับบ่อยนะคนเนี้ย
อ๋อยิงได้สัก สามสี่ คิวไปเกมนี้
เอาสักยี่สิบเก้าตัวไหม
โอ้ยเกินไป
เยอะไป เนี่ย
โหแล้วลงมาในจุดที่ไม่น่าจะยิงใครได้ด้วยครับ
โอ้แต่เห็น FRQ แล้วเลี้ยวเลยครับ
โอ้แล้วเลี้ยวออกไปทางนั้นก็ไม่มีครับ
โอ้โหแต่เลี้ยวไปก็เจออยู่ดีครับโมชิครับ
งานเข้าแล้วครับแคตตี้
แต่ปัญหาคือเขาเห็น FRQ แต่เขาไม่ไม่รู้ว่าเห็นโมชิ น่าจะเห็นแล้วถ้าแบบเนี้ย คือไปเล่นเอาตายเอาดาบหน้าครับ
บอเรนเอ็กครับ
ผมว่าโบลินก็เห็นเหมือนกันนะ อาจจะรีบเก็บปืนแล้วออกไปตัดดูหรือเปล่า ก็ต้องรอดูครับ คือสถานการณ์ลำบากแล้วเลยครับ
ตั้งแต่อัพ patch ใหม่มานี่มีอะไรเยอะขึ้นครับกระโดดและกลิ้ง
ครับ อ่า มีม้วนม้วนหน้านะครับ เป็นหนึ่งในวิชาพละที่ผมไม่ผ่าน <laughs> ม้วนหน้า ยาก
แม่
ตะคริวกินท้องเลยกว่าจะม้วนได้นะครับ
โอ้โห
นี่ครับไอส้ม
เขาเรียกว่าลดแรงกระแทก
อ่าเขาเรียกว่าแบบลงอย่างนุ่มนวล
ใช่ใช่
เนี่ยนี่ครับเฟดแคตตี้แล้วอ้าวแรปเตอร์ครับได้ไอรีไป
โอ้อ้าวแล้ววาเลสเก็บทางด้านของออยรีน่าครับ
ออรีนา วอลลิสนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าบวกบ่อย fight บ่อย เข้าบวกบ่อยปะทะบ่อยนะ
อืม
ไอส้มครับ ตอนนี้ต้องเขาเรียกว่าเริ่มมีการกรีดร้องกันแล้ว
เอ
นะฮะ
อ feeling เริ่มมานะครับ
ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้งนะบางคนบอกว่า โอ้โห timing แย่จัดๆโบเรนครับ โอ้โหพอยาครับกับซาเล้งของเขาเป็นคนหนึ่งที่ยิงเดือดมากครับพอยานะ
อ่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยครับ
อืมมีแต่ตัวกับซาเล้งรับซื้อของเก่าอยู่
อืม ดุกดิกดุกดิก
ครับ วันนี้
ปืนพร้อมนะปืนค่อนข้างพร้อมอยู่
อ่า แล้วน่าจะเป็นสีที่นำโชคของเขานะเพราะวันนี้เขาใส่เสื้อสีเหลืองมาเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าจะช่วยเขาหรือเปล่าเกมที่แล้วจบอันดับสิบห้าไปไม่มีคิวตอนนี้มีอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้น
ครับผม
ก็ต้องเขาเรียกว่า พยายามหนักหน่อยเกมนี้
แองเจล่าครับไปเก็บทางด้านของวิซี่ลอตครับ
ตายไปเร็วก็ดีเหมือนกันนะอ่านชื่อยากเหลือเกินตัวนี้
อืม ใช่ ลันลั่นครับ
โบ โบเรนครับ
บอเรนครับ
เรียกไง
ไม่ได้เรียกหรอกครับเรียกว่ารั่นเลยครับ
เรียกไง นี่ไง เฟสโยโกะครับ เอาเลยครับเฟสโยโกะครับกับโบเรนยังไงครับแต่ถ้าเล่นปืนนี้นี่อาจจะต้องเขาเรียกว่า
ประชิดหน่อย
เออกระชับเข้าไปกว่านี้หน่อยครับ โยโกะเอ
ดูซี่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เมื่อกี้อะไรนะ เอ หาอยู่ครับโอ้ยไม่ใช่ครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ ว่าจะเป็นโบเรนหรือโยโกะครับ
โหแล้วปั๊มทางด้านของยาแก้ปวดรอเลย
อ่าเทคพารารอ
<laughs> เอ อเทครอเลย
ไม่พอ
ซดน้ำมาอีก
เดี๋ยวคอเดี๋ยวติดคอ
เออซดน้ำตามไป
นะฮะ เอาละครับโยโกะวาลิส เก็บได้แล้วหนึ่งคิวนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ในเกมที่สองเนี่ยมีแต้มคิวติดมือแล้ว
อืมแล้วด้านบนมีเมอร์ลินอยู่ครับ
มีแรปเตอร์ด้วย เป็นหนึ่งคนที่ ต้องบอกว่าเก็บได้โหดเหมือนกันครับตัดมาที่ไคโซไลท์ครับ
อยู่ข้างหน้าแอเรียลตรง้นี้
โอ ใช้ซองอีกแล้วครับ
ปืนยังไม่มีครับแต่กระสุนปืนอื่นมีครับ
อาจจะต้อง ก็ต้องใช้ไปก่อนนะก็ดีกว่าหมัดแหละ
อุ้ยเห็นขาเห็นขาครับ
น้อย อะไรอะไรขาวๆ
กำ กำกำทั้งคู่ใครโดนก่อน
เอ้ยเอ้ย
ใครโดนก่อนครับโอ้โห
แองกี้เบิร์ด เอ้าแล้วเขามาในบ้านแบบนั้นมีโอกาสโดนเปิดประตูติด
โอ้
อย่างดี
ยรอด
โอ
แล้วเป็นลูกซองครับที่ถืออ้ยู่
ยมาดิมาดิไฮโซไลท์มาโดดซ้ายโดดขวาแอเรียล
ชาร์จไหมไม่ชาร์จ
วัดใจฮะจังหวะเนี้ย
แรปเตอร์เก็บยูนิคอร์นไปอีกหนึ่งคนครับ
เอาเลยครับแรปเตอร์เก็บสองคิวครับ แล้วโอ้โหโบเดนครับต่อเลือดโยโกะไปได้เยอะอยู่ครับมีการปู smoke ออกขวาครับ โอ้แต่โยโกะนี่ปั๊มไวมากครับ
ปูขวาแล้ววิ่งซ้ายครับ
นี่คือแบบ เหมือนเล่นหมาแมวอ่ะโอ้้ย
โอ ยลุ้นครับเอาแล้วออกซ้ายมา snap ไหมยังยังไม่ snap ออกมา
ได้ เอ็ม สิบหก เอ สอง ด้วยในเมืองไคโซไลท์
โหแล้วนี่ตอนนี้มีสองไฟนะครับเป็นทางด้านของบอเรนกับโยโกะ
ครับแล้วก็
แล้วก็ไคลโซไลท์ด้วย
ใช่ครับ แล้ววาลิสเนี่ยตรงนี้ก็ใกล้ๆก็มีดุกดิกด้วยครับ
สามสิบเจ็ดคนครับ
เอ ไอ Ariel โอ้โห แล้วนี่ครับ Snap มองอยู่ครับ โมโลตอฟ
อุ้ยยิงยิงโอ
โอ้้
ยช้าไปนิดนึงครับไปถือระเบิดครับ
ย ไปถือโมโลตอฟอยู่ครับ คายสไลด์ครับ เฮ้ย ผิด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 อัน <laughs> สโมก
โมชิครับเก็บพีซ่าคิวไป
ครับ
สามสิบหกคนครับไหลเรื่อยๆเฟสสองกำลังจะอัปเดตมาครับ
เอ อาร์ สดบ้างครับ Energy Drink
ต้องเอาแล้วนะ
โอ้แต่ได้ Adrenaline Shot มาแล้วด้วยนะครับ เก็บไว้ใช้วงท้ายนี่คือดีมาก
มาแล้วครับเทคยากันยับยับครับตรงนี้
แต่ว่าปัญหาคือไคสไลด์เนี่ยเข้ามาลึกแล้ว แล้วคือไม่ได้อัปเดตเขาเรียกว่าตำแหน่งของตัวอย่าง เอ อาร์ Ariel เลยนะ
อืม
คือตอนนี้หากลับกลายเป็นหาไม่เจอแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
โหอย่างนี้ระวังโดนยิงฟรีนะครับ
อยู่นอกวงซะด้วยครับสองสาวนี้
วงดีดมาแล้วข้างหลังมีทางด้านของ
เฮ้ย นานุ่นครับ
โอ้นานุ่นมาด้วยอีกหนึ่งคนครับ
เอาเลยครับศึกสามเศร้าเราสามคนครับ แล้วล็อกแรปเตอร์จะได้อีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ยิงใส่มา โอ้โหเมอร์ลิน หรือเปล่าด้านหน้า น่าจะใช่ครับ
แล้วโอ้โหจะสโคป เอ็ม สิบหก ต่อครับแต่ว่ารอดไปได้ครับเมอริน
คือชุดแรกเนี่ยเข้าเยอะมากเลยนะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนไกลโลไม่ทันเนี่ย
อืม และสามคนนี้นี่จะนั่งจ้องหน้ากันอีกนานแค่ไหนครับ แล้วกินยากันจนหมดอยู่แล้วครับเลือดก็เต็มนะครับแต่เทคยากันไม่พักเลย
<laughs> แล้วเป็น Danger Zone ซะด้วยตรงนี้ตะมุตะมีครับ ผมว่าอาจจะมีการแช่วงกันเนี่ยสามคนเนี้ยนะครับ
อ่า
โอ้โห แล้ววงก็ยังคงติดอยู่ใน military ครับ คือวงแบบนี้มันเล่นได้ยากลำบากมากเลยนะ เพราะว่าพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เล่นส่วนใหญ่ด้านบนเนี่ย มันถูกแบบกลืนไปจนเขาเรียกว่าจะหมดแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ที่น่ากลัวที่สุดคือวงไปบีบสะพานนี่แหละ
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ย
บันเทิงครับผมบอกเลย
มันจะมีแก๊งด่านลอยอยู่นะฮะ
อ่า โหเห็นแผนที่แล้วใจจะวายนะครับ ถ้าเราเป็นคนเล่นเองนะครับ
โฟร์ครับ คือเกมนี้เนี่ย ใน map ที่สองกรุ๊ปบีเนี่ยค่อนข้างจะไม่เป็นใจให้สายแคมป์เท่าไหร่
อืม
นะครับ คือต้องเน้นการ move แล้วแหละ ตอนนี้เราจะได้เห็นกลิ่นของสาวๆแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะฮะ
มีความรู้สึกว่าอ้าวมิเนว่าครับเก็บดุกดิกได้ด้วย เอฟ สิบหก
โอ้โห มองกันอยู่นานครับ
โอ้มีแฟร์การหล่นด้านหน้าครับ
ใช่ครับพอคะ
ไอส้มกับพอค้าครับ
<laughs> ชื่อจักรจี้จริง
ร็อกเก็ตครับเก็บคันสองไป
ครับผม เอเรียลด้านหน้าก็ไฮโซไลท์แล้วไปนะโอ้ย
เอาหมองไดโดนรถชนตายครับ
เฮกครับ ขับรถชนเลยครับใจร้ายจริงๆ เอ็ม อาร์ แอล เอ็น ครับ ดันโอ้โหโดนโฟร์กดขวามาโอ้โหแล้วคมจัดครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เมอร์ลินออกจากเกมแล้วทางด้านของแคตตี้โดนล็อก ทีเอชแรปเตอร์เก็บไปครับ
แรปเตอร์ครับ แรปเตอร์นี่น่าจะสี่แล้วนะคิวนะครับ
โอ้โห
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยครับ
แคตตี้คุณอะ
ไม่น่าไปเจิมไว้
สองเกม ไม่น่ารอดนะฮะ วันหลังเนี่ยสมมติแบบลูกพี่เมฆจะเชียร์ใคร น้องบอก
อย่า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 เชียร์เอ้ยแต่
อย่าเชียร์หนูค่ะอย่ามายุ่งกับหนู
แต่เมื่อกี้กลุ่ม A ผมเชียร์เขาได้ที่หนึ่งนะ
อ่าได้ที่หนึ่งอยู่
เออ
ใช้พลังไปหมดแล้วไง
เออเป็นไปได้
<laughs> อ้าวแรปเตอร์ครับตรงนี้ครับด้านขวามี เอช วาย เอ็น เอ็กซ์ Rainbow อยู่ แล้วก็ซ้ายมี เอช ซี วาลิสครับคือเขาเนี่ยไปที่ไหนก็เจอคนนะวาลิสนะ
แล้วโฟสเปรย์ยาวๆใส่ตรงนี้
โอ
โอ้โห ขึ้นหลังคาเลยครับ
้
บาคลั่งครับ
ปีนหลังคาแบบนี้ครับตำรวจผ่านมานี่โดนเรียกเลยนะ
สเปรย์ใส่โจอายไปนะครับ
อืมแต่ไม่ไหวครับคือมอไซค์มันเร็วจัดนะ
แต่เมื่อกี้สเปรย์เนี่ยมีข้างๆบ้านมีคนนั่งอยู่นะครับ
เออว่าเขารู้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะนี่ไงพูดไม่ขาดคำวาลิสครับ
โดนจนได้ครับ
ไปเปิดจุดครับโอ้โหน่าเสียดายครับคือกำลังไปได้สวยเลยสาโฟร์เมื่อกี้เก็บไปได้หนึ่งคิวแล้วด้วย
แรปเตอร์ครับ เหมือนจะเจอเรนโบว์
เกมนี้คือเขาต้องเอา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 อยู่แล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาเลยฮะ
โอ้โห เจ็บๆเลย ชาร์จไหมครับ จังหวะนี้ต้องชาร์จครับ
เช้านี้เราชาร์จครับเจ็บเหลือเกินครับ เอช วาย เอ็น แล้วไปปล่อยเวลาให้เขาปั๊มยาแบบนี้ที่ทำไปจะสูญเปล่าครับ เกมแรกเขาไปพลาดออกไวด้วยนะสำหรับทางด้านของแรปเตอร์นะเกมนี้คือต้องเก็บเยอะๆเลยแหละนะฮะแล้วเขาก็ทำได้ดีอยู่นะตอนนี้สามคิวเลยครับ
โหน่าเข้ามากเลยครับเมื่อกี้
น่าเข้าอยู่ครับแล้ว แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละอย่างที่ master บอกว่าเรื่องของการตัดสินใจฉับพลันอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเพศหญิงหรือว่า PUBG Mobile Lady เนี่ยอาจจะไม่ได้ aggressive หรือว่าดุดันเท่าเพศชายนะครับ
ใช่เน้นเน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อ่าเน้น safe play ครับ
และอยู่ในห้องน้ำตรงนี้นั่งยาวๆ นี่อยู่อยู่ในวงหรือเปล่า อยู่นอกวงนะครับ
อืมอาจจะรอครับ
ผมจะรอให้ทางด้านของเรนโบว์นี่วิ่งก่อนแล้วยิงหลังเหรอ แต่วงสองก็เริ่มเจ็บๆคันๆแล้วนะ
เจ็บเจ็บเลยครับแสบเลยครับแล้วยาของเขาเนี่ยเป็นปัญหาด้วยครับมีแค่สี่อันเท่านั้นครับเช่นเดียวครับโบเรนครับตรงนี้มีห้าแต่ว่าปัญหาคือเกมนี้โบเรนหมวกน้อยกระเป๋าน้อยมากครับรีเซ็กโดนเมริด้าเก็บไปอีกครับเหลือยี่สิบเก้าคนเลยครับ
ไม่มีด้วย
เอาล่ะ ยอมแช่ครับ ใจได้นะมียาสี่ชิ้นแล้วยอมแช่เนี่ยนะฮะ
กลัวเขาจะไม่แช่ด้วยเลยครับเรนโบว์ไปแล้วเนี่ยครับ
นี่ครับ แต่ว่าจังหวะที่ขับออกไปนี่แหละเอาแล้วเข้าน่องมาเม็ดหนึ่งแต่เรียบร้อยครับเหมือนจะหลุด scope ไปแล้วครับ ต้องต้องเข้าบ้านครับแล้วมีโอกาสที่เขาจะเข้าไปดักขอบวงด้วยนะเรนโบว์
แต่วาลิสอยู่ตรงนี้เรนโบว์โดนเคาะจากวาลิสไปครับ
ปัก โอ้โหแล้ววงขยับหนีไปอีกห้าร้อยเก้าสิบสองเมตรคุณ อยากเห็นวงอัปเดตเหลือเกินว่ามันไปอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ปัญหาครับ
โอน น่าเปลี่ยนรถไปมากเลยครับ
ผมว่ามันบีบลง military แบบสุดแน่นอนเลยถ้าเกิดห้าร้อยกว่าเมตรแบบเนี้ยนะครับ
เมื่อกี้เรนโบว์สามารถขโมยรถของวาลิสไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนแอเรียลเดินเท้าครับ คืออันนี้นี่คือแบบหลุดเกาะเป็นชาวเกาะเลยอะนะครับ
อืมน่าจะลงไปข้างล่างสุดเลยครับเผลอๆกินน้ำล่างด้วยนะตอนนี้นะ
น่าจะเป็นชาวเกาะเลยแหละ นะครับ ใช่ใช่ใช่ ถือว่าใจร้ายครับวงนี้ คือตอนนี้ถ้าไม่ไปเนี่ยยากแล้วครับและ เอช ซี วาลิสครับโอ้ชีวิตนี่ล้มลุกคลุกคลานครับ เอช วาย เอ็น Rainbow ครับเจอล็อกแล้วล็อกอีกไม่รู้จะล็อกยังไงเลยครับ
เพราะตอนนี้เองเนี่ย ดักสะพานครับอยู่ไรนี่โดนทางด้านของโซวี่ศูนย์หนึ่งเข้าหัวเลยครับ
โอ้
เอ เค
นี่โดดลงรถมาใส่เขาอ้าวแล้วล็อกทีเอสลิซ่าครับโดนตะมุตะมีใส่คาไปเรียบร้อยเหมือนกันครับ
ต้องเคลื่อนนะตรงนี้นะ
คือมันตอนนี้เลือกได้สองทางคือยอมผ่านสะพานตรงนั้นที่เสี่ยงมากหรือว่าจะลงน้ำมิเนว่าโดนกดมาจากโบเรนครับ อันนี้คืออันดับสองเจออันดับสี่ถูกไหม
อืม
อ่าในเกมที่แล้ว
มียิงแล้วก็โดดด้วยนะเมื่อกี้สะดุ้งนะ
อืม step jump <laughs> นี่ครับไคโซไลท์ครับอ้าวเก็บแชมป์ไปได้ครับเอาเลยครับไปแล้วเรียบร้อยครับโซวีศูนย์หนึ่ง
อืม อ้าว
ก็ยังคงเป็นแล้วโบเรนเอ็กเก็บมิเนว่าไปลองแชมป์ตามไปครับแล้วโจไอโดนมิราด้าครับ
มี
ก็ยังคงไม่มีแชมป์ไหนที่ได้สองครั้งติดนะในกลุ่ม A และกลุ่ม B เลย
ครับผม แต่ว่าสิ่งที่น่าสำคัญคือพัชชายังอยู่ครับ
อ่า อาจารย์แต่เฮสซี่วาลิสครับโดนเคาะมาเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะโดดครับโดนแรปเตอร์เคาะมาต้องระวังครับช่วงนี้เขา on fire และหิวแต้มมากๆครับสำหรับร็อกทีเฮดแรปเตอร์
รอดูครับว่าคะแนนพัชชาจะทำขึ้นมาสองเกมอาจจะเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับนี่ครับ
อาจจะเป็นไปได้
พูดถึงก็มาเลยครับ
โอ้โหแล้วมีส่วนเหมือนกันเฮสซี่วาลิสได้ชุดใหญ่ครับแรปเตอร์เจ็บอยู่แล้วตรงนี้คือถ้ามามัวยืนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยวงมันบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วจะตายคู่นะครับ
แต่ว่าเขาอาจจะเอาคิวหรือเปล่าครับ
ก็ต้องคงเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่การเอาคิวตอนนี้ที่เหลือยี่สิบสี่คนเขาจะไม่ได้คะแนนอันดับและเรนโบว์ดิฟมาเรียบร้อยแล้วคนที่ได้คิวไปเป็นเฮสซี่วาลิสครับ
โอ้โหโคตรสวยครับ
ขับผ่าไฟแดงมาตรงนี้ฮะ
จะโดนตัดรถหรือเปล่าครับ
คือเอาง่ายๆเนี่ยอารมณ์คือแบบเฮสซี่วาลิสบอกอย่ามายุ่งอ่ะนี่ก็เหรอกำลังสู้อยู่อ่ะโอ้ยแล้วโดนเคาะมาเรียบร้อย
เข้าหัวครับ
แล้วแรปเตอร์แบบนี้โอกาสยึดรถได้ก็มีด้วยครับคุณ สี่คิวเข้าไปแล้วครับสำหรับร็อกเทียแรปเตอร์ไคสไลด์วิ่งขึ้นมาเจอตะมุตะมีครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงเดือดครับ ไคสไลด์ครับพันยาก่อน
ยี่สิบสองคนแล้วนะครับตอนนี้
ครับ แต่ว่าเกมค่อนข้างสนุกแล้วโอ้ยคนไฟลุกครับไคโซไลท์โดนทางหน้าโมโลตอฟเรียบร้อยเลยครับตะมุตะมีครับเล่นฉลาดจริงๆครับ
แล้วพอค้าออกจากเกมไปครับ
เอาละครับโยโกะ ไหวหรือเปล่าครับ อยู่ขอบวงเลยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเนี่ย
อืม น่าจะสบายๆครับตรงนี้
แรปเตอร์ต้องขับเข้าไปในวงก่อนคือนี่ขับยาวไม่ได้ด้วยนะต้องขับไปพันไปนะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ถึงนะครับ แคทเธอรีนครับ
โอ้โห
คิทเทอรีน
นี่ อีกหนึ่งคนที่จะต้องวิ่งไกลมากเหมือนกันครับ สามร้อยกว่าเมตรครับ
ครับ อยู่ใต้สะพานลอยครับ โยโกะ มาที่แรปเตอร์ครับแรปเตอร์คือพลาดไม่ได้เลยขับชนอะไรขึ้นมาเนี่ย โอกาสตายวงสูงเลยนะครับ
เหมือนจะเหลือแต่แบนเดดด้วยนะครับ
ก็คงต้องพันไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าไม่พันตอนนี้โอกาสไม่ทันมีนะครับ ส่วนโบเรนนี่ครับรถปิ้งไก่ครับ
ข้างหน้ามีคนหรือเปล่าครับ ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างครับ
เลือกที่จะ move เท้าเข้าไปครับสองร้อยเมตร ล็อกแรปเตอร์บอกอะไรก็หยุดไม่ได้แล้วฝ่าวงเข้ามาทันในวินาทีสุดท้ายเลยครับ
แล้วข้างหน้ามีบอลเรนดักอยู่สิครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องพักพันก่อนครับ โอ้โห ชะตากรรมของเธอครับ แล้วตอนนี้ถ้าจบก็คือได้แค่สี่คะแนนนะ ไม่ได้คะแนนอันดับด้วยนะ
อืม
แต่เล่นดีจริงๆนะเกมนี้ครับ
ใช่ครับ
เอา
เรียบร้อยครับ เมริด้าโดนทางด้านบอลเรนเก็บไปแล้วเฮกไปเก็บทันเดอร์ลวนโยกะครับ
โยโกะครับแม่
อืม
เนี่ยแล้วนี่ครับชอตตี้ได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาเฉยครับคริสตัลลีนเนี่ยหายไปเลย คือถ้าเกิดมันได้แค่แต้มของคิวเนี่ยผมสงสารเลยอ่ะคือเกมนี้เขาเล่นเดือดจริงครับแรปเตอร์ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าพวก top five เนี่ยตายไปเยอะแล้วนะ
ใช่ครับ
เอาแล้วครับด้านหน้าครับโบเลนเป้าหมายมีไว้พุ่งชนหรือเปล่า
แต่น่าจะแอบแล้วโบเลนน่าจะได้ยิงสเปรย์ตามหลังไปครับ
ไปจ้าขับซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซิกแซกซิกแซกเออตามสูตรแล้วนี่ครับไอส้มครับเก็บโซวี่เฮกไป ต้องบอกว่าตัดสินใจได้ถูกต้องนะกล้าเล่นกล้าตัดสินใจแบบนี้ครับแรปเตอร์
แล้วยาวๆครับขับเข้าวงก่อน เจอกับแองเจล่าด้านหน้าครับ
ใช่ครับแล้วเลือกเล่นวงจอดรถบนเนินแบบนี้เอเรียลเก็บทางด้านนั้นนุ่นไปครับ ได้บวกไปหนึ่งคะแนนครับอันดับที่สิบห้า
เหมือนจะดักรอทางด้านของ พื้นที่สะพานเมื่อสักครู่หรือเปล่าครับ
ครับ
เราพัชชาอยู่ในวงและกลางวงด้วยครับตะมูตะมีเก็บแองเจล่าไป เราที่แรปเตอร์เนี่ยพยายามหาบอเรนอยู่ครับ
แต่ปัญหาคือตอนนี้เขาไม่เหลือยาอะไรเล่นแล้วนะครับสำหรับทางด้านของแรปเตอร์
นี่ครับมูฟมาโดนแรปเตอร์แน่ครับบอเรน
นี่ครับไอ้ส้มตายวงครับโอ้โห
ยังเป็นปัญหาสำหรับสาวๆนะตอนนี้นะ
นี่ครับโบเรนโดสเปย์อย่างที่คุณว่าครับเอาแต่เหลืออีกนิดเดียวครับแล้วเหมือนจะยังไม่เจอตำแหน่งของแรปเตอร์แรปเตอร์เอาต่อไหมเอาต่อไหมอีกชุดเดียวทีเดียวเท่านั้นทีเดียวเท่านั้นโบเรนยังเหนียวอยู่ โอ้คุณรอดไปได้
โอ้คุมะคุงครับออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วบอลเลน
โอ้ timing มาก
หลบเนินรอดเฉยเลยครับล็อกทีเอสแรปเตอร์
เอาจริงแรปเตอร์น่าจะกล้า trade หน่อยนะเมื่อกี้นะ โยโกะครับ
และเรียบร้อยครับอายเก็บตามุตามิออกไป
ครับ เอาเลยครับลงมานี้พอย่าครับโดนแรปเตอร์คือตอนนี้แรปเตอร์ใส่หมดอะใครมาเอาดิ แล้วเอา
เอาไปกำระเบิดครับโดนกระโดดยิงหัวเลยแล้วชอตตี้ไปได้ทางด้านของบอลเรนมาอีกหนึ่งคนตรงนี้เป็นไอไอกับทางด้านของร็อกเก็ตมาแล้วสแนปหินออกมาแล้วเป็นร็อกเก็ตเก็บไปได้ครับ
โอ้โห
เจ็ดคนสุดท้ายโยโกเนตเซตเข้ามาตรงนี้แล้ววิ่งออกมา
หลังหินครับ
หาตัวยิงอยู่ครับ
เอาเลยครับ เกมตอนนี้คืออยู่คือทุกคนต้องการแต้มมากครับแล้วโยโกะครับเก็บ เอ อาร์ Ariel ได้อีกหนึ่งครับชอตตี้ มาเป็นเซตสามนะน่าจะไป drop แต่ไอ drop มาสายหลังเข้ามาครับมีสวนเหมือนกันเอาดิยิงน่องแตกไปครับเอาสวนกันไปก็สวนกันมาแต่ชอตตี้เจ็บหนักครับตอนนี้เอาแล้วเสียเปรียบมากๆครับชอตตี้หลบเข้าบ้านแป๊บหนึ่งพักหายใจก่อนครับ
เฮ้ย
แล้วเอ้าแล้วโมชิมันไปไหนวะอ้าวอ้าวอ้าวหาไม่เจออยู่ไหนวะเอาแล้วอยู่นี่ครับออกมาแต่มีตัวแจมด้านหลังเป็นพอย่าพอย่าเอ้าพอย่าลุกหนี
เฉย เนี่ย
<laughs> ไม่เอาครับ
น่าจะ รถป่ะครับน่าจะขับรถต่อครับขออนุญาตครับ
แต่เอาจริงๆเขาก็อยู่ในวงนะเมื่อกี้นะ <laughs> ก็เล่นได้อยู่นะครับ
เมื่อกี้น่ายิงนะ
น่ายิงนะ
เออ
ยังไงก็กำไรนะแจมฟรี
สักตัวก็ยังดีครับ
โอ้โห
ขอย่าบอกเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
คือถ้าเมื่อกี้ได้แจมเนี่ยยิงฟรีลูกหมีป่าเลยนะฮะ
แล้วนั่นเมาคลีครับ
เมาคีนะ โยโกะครับ
ไปไม่ไปครับตรงนี้
เหลือ top five แล้วครับตอนนี้ห้าคนสุดท้ายแล้วเป็นคนที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วพอย่าโดนล็อกมาโมชิใส่เน้นๆยิงเข้าพื้นครับ
โมชิ
ขออีกเม็ดนึง ยังไงยังหาล็อกเป้าไม่เจอครับ น่าจะหลุดเลนครับ
แล้วเหมือนคนเดียวที่อยู่ในวงตอนนี้น่าจะเป็นพัชชาหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นไปได้ โยโกะ move เข้ามาเลยครับ
ใช่ด้วยครับ แล้วมูฟเข้ามาหาทางด้านของพัชชาครับโยโกะนี่ครับซ้ายมีพัชชานอนอยู่
เช็คดีๆครับโยโกะถ้าอยู่แบบนี้งานเข้านะงูฉกเอานะครับ
อันเหมือนได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ แล้วสโมก
เสร็จ สโมกมาครับ ยี่สิบสี่วิครับสำหรับวงหน้าครับ
นี่ครับหลบอยู่หลังหินครับ ปุ้งไหมมีนี้ครับล็อกเก็ต
อ่า
พอยาเจอกับล็อกเก็ตครับเราจะสเปรย์พีไฟเข้ามาในสโมกแต่โยโกะยิงทางด้านของพัชชาแต่มันหลังหินล็อกเก็ตเก็บพลอยย่าไปเฉยเลยครับ
ครับ เหลือสี่คนสุดท้ายครับตรงนี้โมชิวิ่งขึ้นมาล็อกเก็ตยังได้เวลาพันยาอยู่ครับ โยโกะ
ยก เซนเนตไปหาพัชชาแล้วเหมือนจะโดนนะน่า
โอ
โอ้ยแล้วหลบหลังต้นไม้ไปก่อนครับ
้ย แต่ว่าพัชชาต้องบอกว่าสติยังนิ่งแล้วเห็นได้ยังไงครับโยโกะโอ
จบอันดับ้สี่ครับพัชชาแต่ถือว่าทำได้ดีครับสองเกมครับจบอันดับสามอันดับสี่ครับ
ถูกต้องครับ ก็น่าจะเข้ารอบอย่างแน่นอนครับ อ่าครับโมชิ ตอนนี้ครับสามคนนี้คือทุกคนต้องการแต้มหนักๆเลยนะครับ แต่อย่างที่คุณลูกพี่เมฆว่าแหละนะครับสามอันดับนี้ก็น่าจะเข้ารอบหมดทุกคนแหละนะครับ
น่าจะเข้าแล้วครับ
โยโกะครับ อุ้ยเลยแล้วอะไรก็เด้งมาโอ้ยังดีหลบหลังรถโอ้โหแต่ถึงจะหลบหลังรถทันก็เกือบจะหายไปเอาแล้วเรียบร้อยมาสองลูกครับโมชิ
เอ้ยลูกอะไรลอยมาครับ โอ้โห
โอ้โห
พิษควันตัวเองครับมองไม่เห็นครับแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครับล็อกเก็ตกับโมชิ
เซตเน็ตลูกนี้คือร้ายจริงๆนะโมชินะ และมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยครับนัดเดียวเท่านั้นนัดเดียวเท่านั้นชะโงกมาหน่อยล็อกเก็ตชะโงกหน่อย ซ้าย
ซ้ายขวาดีซ้ายหรือขวาดีครับ
ซ้ายขวาดีแล้วดักซ้ายครับเป็นคนชอบซ้ายครับ โอ้
เออ
ยไม่โดนครับ
โอ้โห pre-fire ไปตรงนี้ไม่อยู่ครับ
อืมคิดว่าหลบหลัง airdrop ครับไม่ใช่ครับล็อกเก็ตบอกว่าเอา nade ไปกิน
โดนไม่โดนครับ ยังไม่โดนแต่ว่าน่าจะเข้าได้นะ
ไม่ถึงครับ เอาละครับทั้งสองคนต่างอยู่ขอบวงทั้งคู่ครับ โมชิมีแค่เกาะหนึ่งเท่านั้นครับ
แต่รู้สึกว่าโมชิเองนี่ น่าจะอยู่ในวงอยู่ครับมูฟได้ครับสบายๆรอได้ครับ
ครับ รอดักได้ครับ ส่วนล็อกเก็ตอาจจะต้องขยับนิดนึง
อืมโหแล้วปูไฟรอไปแล้ว
โมโลตอฟมา โมชิอาจจะต้องล็อกหน่อยไหมครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม
จริงๆอย่างนี้ต้องเลือกดวลแล้วครับต้องเลือกสวนไปครับทางด้านของร็อกเก็ตไม่งั้นนี่
ใช่ครับ
โดนยิงฟรีแน่ถ้ามัวแต่ move เข้าวงครับ
เอาจริงผมว่าระยะนี้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก็ได้อยู่นะ นัดหนึ่งครับ
นี่ครับมาแล้วครับร็อกเก็ตโดนเนี่ยโดนวงกินฟรีไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เอาล่ะแล้วโมชิต้องจริงๆต้องล็อกแล้วครับจังหวะนี้
เอ้าแล้วเลือกปั๊มยาเหรอครับ
ยอมตายครับ เอาอย่างนี้จบครับอย่างนี้จบแน่นอนครับจบครับยังไงก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ถ้าตัวอย่างโมชิไม่ออกไปครับ
อย่างนี้แย่เลยครับ
แล้วพันยังไงก็ไม่ไหวเลยครับวงนี้มันกินแรงครับเรียบร้อยตัดสินใจวิ่งเข้ามาตอนนี้เอา
เอ้ายังทันเฉยเลยครับปล่อยให้ตายใจครับ
แล้วโมชิไม่ล็อกไว้ครับ เอาล่ะแล้วตอนนี้สถานการณ์กลายเป็นว่า
โอ้โห พลิกเลยครับแล้วได้ของมาหมดเลยครับก่อสามหมวกสามตรงนี้
แล้วทั้งสองคนตอนนี้อยู่นอกวงหมดครับทั้งสองคนเลย
เอาครับได้โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับโมชิเซสโมขวาแล้วอ้อมเนินมาตรงนี้ครับสวยๆครับ อันนี้ถือว่าฉลาดครับแล้วเข้าวงไปแล้วด้วยครับเรียบร้อยครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบ
ฉลาดอยู่ เป็นการ movement แบบชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเลยครับ
replay หนึ่งครั้งครับ ตรงนี้ถ้าไม่ยิงก็ไม่รู้จะทำยังไงครับต้องยิงครับต้องสู้กับล็อกเก็ต
เอา
เอาครับวิ่งมาแล้ว
ล็อกแล้วรอบนี้ไม่โอ้โห
แล้วเป็นทางด้านของล็อกเก็ตครับโอ้โห
เสียดายแทนเลยครับโมชินี่ครับ
โอ้เอาครับ แชมป์ในเกมที่สองกลุ่ม B ครับล็อกเก็ตสี่ kill
แล้วก็เป็นโมชิอันดับสอง สาม kill ตามด้วยเฟสโยโกะนะครับ
ส่วนพัชชาที่สามเกมที่แล้วศูนย์ kill แต่มาได้ถึงอันดับสี่ครับ
แล้วก็พอย่าครับจบด้วยหนึ่ง kill อันดับที่ห้าคือต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ จับมือกันเข้าไปแหละสำหรับอันดับหนึ่งสอง
ครับผม
สามนะครับเดี๋ยวต้องอัปเดตอีกที
ก็ เดี๋ยวเราไปรวบรวมคะแนนกันแล้วมาดูว่ากลุ่ม B ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายใครจะได้เข้ารอบครับ
ครับ ครับ